ตามผืนป่าเขาที่เงียบสงบล้วนแต่เป็นพื้นที่ที่พระธุดงค์ท่านชอบเข้าไปปักกลด เพราะความวิเวกนั้นเหมาะที่จะนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาเจริญสมาธิได้อย่างสงบจึงจะมีการพบเห็นพระธุดงค์ท่านเข้าไปในผืนป่าทุกๆที่ไม่ว่าที่ไหนสมัยก่อนวัดวาจะไม่มีมากนักตามถิ่นทุรกันดารชาวบ้านที่นับถือในพระพุทธศาสนาก็จะอาศัยพระธุดงค์ที่ท่านผ่านเข้าไปช่วยอบรมสั่งสอนได้มีโอกาสฟังธรรมและใส่บาตรบางพื้นที่ก็นานทีปีหนถึงจะเจอกับพระสักทีหนึ่งก็เลยถือโอกาสที่จะขออะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างที่นอกเหนือจากการใส่บาตรฟังธรรมะนั่นก็คือเครื่องรางของขลังหรือไม่ก็วิชาอาคมต่างๆที่ท่านมีเพราะต่างก็รู้กันดีว่าที่พระธุดงค์ท่านสามารถอยู่ตามป่าเขาได้โดยไม่ได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าดุร้ายหรือแม้แต่อาถรรพ์ลึกลับต่างๆก็ย่อมต้องมีของดีติดตัวกันมาทุกรูป พระอาจารย์ของท่านถึงจะยอมให้ออกไปปลีกวิเวกเพียงรูปเดียวได้แต่เรื่องวิชาอาคมนั้นทุกท่านย่อมต้องมีอยู่บ้างเป็นเรื่องธรรมดาหากแต่ว่าเครื่องรางของขลังอะไรเทือกนั้นพระธุดงค์ท่านจะไม่ชอบสร้างก็เลยไม่เคยมีใครจะได้อะไรจากพระธุดงค์ไม่ว่าจะรูปไหน จะมีก็แต่อาคมต่างๆที่ท่านพอจะถ่ายทอดให้ได้บ้างเท่านั้นส่วนใหญ่ก็จะมีแต่อาคมที่ต้องใช้ป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าดุร้ายและอาถรรพ์ต่างๆและเป็นสิ่งที่ชาวบ้านที่อยู่อาศัยตามป่าเขาต้องการมากเพราะมีอาชีพที่ต้องเสี่ยงอันตรายจากสัตว์ป่าอยู่ตลอดเวลาเพราะการหากินนั้นต้องเข้าป่าเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าชาวบ้านทั่วๆไป พรานส่วนใหญ่ที่มีวิชาอาคมก็มักจะเรียนรู้ไปจากพระบ้างพรานเก่าๆบ้าง รวมทั้งพ่อหรือว่าบรรพบุรุษของตนเองที่ถ่ายทอดต่อๆกันมา ที่ต่างก็เคยร่ำเรียนมาจากพระหรือแม้แต่ผู้ทรงศีลบางท่านเช่นกันสายอาคมก็เลยไม่ค่อยจะแตกต่างอะไรกันมากนักนอกจากพรานบางพื้นที่ที่อาจจะมีอาคมที่ต่างกันออกไปบ้าง อย่างกับฝั่งเขมรหรือฝั่งพม่าแต่ก็มีพระธุดงค์บางท่านที่ท่านได้เรียนรู้มาจากพระอาจารย์ซึ่งก็เป็นพระเช่นกันทั้งจากสายเขมรหรือว่าพม่าเพราะอาจารย์เหล่านั้นท่านก็จะถ่ายทอดวิชาพวกนั้นต่อๆกันมาในพื้นที่ก็เลยมีอาคมที่ต่างกันออกไปที่พรานส่วนใหญ่นั้นมักจะใช้กันอยู่พรานก้านแกอาศัยหากินอยู่ในป่าทางเขตภาคเหนือแต่เมื่ออยู่ในป่าแกก็มักจะใช้วิชาอาคมทางสายเขมรเพื่อป้องกันตัวเพราะเคยอยู่ปรนนิบัติพระท่านเมื่อคราวที่ท่านเข้ามาปักกลดอยู่ในป่าแถบนั้นเมื่อคราวที่แกยังเป็นหนุ่มอยู่ซึ่งแต่เดิม แกก็พอมีอาคมที่พ่อได้ถ่ายทอดเอาไว้ให้อยู่ก่อนแล้วแต่เมื่อได้มาฝึกฝนเพิ่มพูนไปจากพระธุดงค์ก็มีความแก่กล้ามากยิ่งขึ้นผ่านมาจนแก่เฒ่าก็ไม่เคยมีอะไรมาแผ่วพานได้ ในผืนป่าแถบนั้นเองก็มีพรานที่หากินอยู่มากมาย มีวิชาอาคมติดตัวบ้างไม่มีบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ก็ล้วนมีประสบการณ์มากมายไม่แพ้กันในเรื่องของป่าและสัตว์ป่าต่างๆบางรายที่มีอาคมก็มักจะเป็นของทางสายพม่าและกะเหรี่ยงที่มีความเข้มขลังไม่แพ้กันแต่เรื่องความอาถรรพ์น่ากลัวส่วนใหญ่จะยกให้ทางสายเขมรเพราะส่วนมากจะเข้าผสมกลมกลืนกันไปกับวิชาอาคมทางไสย์ดำซึ่งเป็นเดรัจฉานวิชาที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ผู้ที่มีไว้ในตัวต้องถือทุกอย่างที่มีข้อห้ามเอาไว้เป็นอย่างดีไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะย้อนกลับมาเข้าตัวเองจนกลายเป็นบ้าเป็นบอหรือเสียคนไปเลยก็มีพรานก้านนั้นมีวิชาอาคมต่างไปจากพรานในท้องถิ่นเดียวกัน ที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนเชื้อสายกะเหรี่ยงและชาวเขาเผ่าต่างๆที่มีวิชาอาคมในสายของตัวเองแต่ที่เห็นและเป็นที่รู้จักกันก็คือสายกะเหรี่ยงกับพม่าที่พูดถึงมาตั้งแต่ต้น ซึ่งเวลานั้นจะมีเพียงแค่พรานวัยหนุ่มและกลางคนที่ยังเข้าไปล่าสัตว์จะมีเพียงแค่พรานก้านคนเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นพรานเฒ่าวัยเจ็ดสิบกว่าที่ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉงมากกว่าพรานรุ่นเดียวกัน ที่ล้วนแล้วแต่เลิกการเข้าป่าล่าสัตว์กันไปหมดแล้ว ชาวบ้านก็เลยยังเห็นแกเข้าป่าล่าสัตว์อยู่เป็นประจำแกจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเพียงคนเดียวเพราะว่าลูกชายลูกสาวต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวกันอยู่คนละหมู่บ้านส่วนเมียก็ไปเลี้ยงหลานอยู่กับลูกสาวที่อยู่คนละหมู่บ้านด้วยก็เลยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงที่แกจะเข้าป่าไปทีละหลายๆวันผืนป่าที่เป็นเทือกเขากินพื้นที่ออกไปกว้างใหญ่ไพศาล หมู่บ้านที่ลูกทั้งสองแยกย้ายกันไปมีครอบครัวก็อยู่กันคนละทิศละฝั่งของผืนป่าแต่ก็เป็นหมู่บ้านของคนเชื้อสายเดียวกันนั่นแหละนั่นก็คือกะเหรี่ยงรวมทั้งชาวเขาเผ่าอื่นๆด้วยในหมู่บ้านของลูกสาวแกมีลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านที่เป็นพรานหนุ่ม ที่ตัวของหัวหน้าหมู่บ้านนั้นเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว ว่าเป็นพรานเก่าที่มีฝีมือและมีวิชาอาคมแก่กล้า หมู่บ้านไหนในละแวกนั้นชาวบ้านคนใดเดือดร้อนอะไรเป็นต้องมาหาให้แกคอยช่วยเหลือลูกชายที่เป็นพรานหนุ่มซึ่งก็คือเจ้ากาหลงที่ได้สืบทอดทุกอย่างมาจากผู้เป็นพ่อแทบจะทุกอย่างผิดแต่นิสัยใจคอที่เป็นคนไม่ยอมใครหากว่าตนเองไม่ผิด มุทะลุใจร้อนผิดกับพ่อที่เป็นคนใจเย็นไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร แต่กระนั้นก็ไม่เคยที่จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครก่อนแต่หากว่าเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำก่อนก็จะตามเอาเรื่องเอาราวกันถึงกับเลือดตกยางออกเลยทีเดียวไม่เว้นแม้แต่พรานก้านที่เคยมีเรื่องกันมาแล้วครั้งหนึ่งและครั้งเดียวเท่านั้น จนสุดท้ายพรานก้านก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้ากาหลงอีกเลย เรื่องมันเกิดขึ้นก็ตอนที่ทั้งคู่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าซึ่งต่างก็ไม่รู้ว่ามีอีกคนนั้นมัดห้างอยู่ในป่าบริเวณเดียวกันทั้งที่ผืนป่าก็ออกจะกว้างใหญ่ไพศาลแต่กลับเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นได้ ช่วงดึกขณะที่ทั้งสองเฝ้ามองสัตว์ป่าที่จะผ่านเข้ามาให้ยิง ก็มีเก้งหนุ่มโผล่เข้ามาเล่นแสงจันทร์อยู่เพียงแค่ตัวเดียวเหมือนว่ามันจะถึงคราวชะตาขาดเพราะไม่มีสัตว์ป่าอื่นๆโผล่เข้ามาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียวด้วยความชำนาญของพรานต่างวัยที่อยู่กันคนละฝากฝั่งของเก้งหนุ่มตัวนั้นที่ปรากฏตัว ก็ยกปืนขึ้นสับไกโป้งพร้อมๆกันจนเสียงดังสนั่น พอสิ้นเสียงปืนเก้งหนุ่มชะตาขาดก็ล้มตึงลงไปที่พื้นถึงได้รู้ว่ามีพรานอีกคนที่อยู่ในป่าบริเวณเดียวกันด้วยแถมยังมายิงสัตว์ป่าตัวเดียวกันอีกก็เกิดความขัดข้องใจร้องถามกันเสียงดังโหวกเวกในความมืดแต่ที่ไม่ยอมกันก็คือต่างก็ถือว่าตนเองเป็นคนยิงเก้งหนุ่มตัวนั้นตายเสียงถกเถียงกันดังลั่นอยู่เกือบสิบนาทีที่แบบไม่มีใครยอมใคร พรานก้านนั้นไม่เคยมีใครกล้าที่จะมายุ่งเกี่ยวกับแกอยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นพรานเฒ่าแก่กล้าทั้งในด้านการใช้อาวุธและวิชาอาคมส่วนเจ้ากาหลงเองต่างก็เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นคนไม่ยอมคนจนเกิดการท้าทายกันลั่นเพราะต่างก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนคว้าปืนของใครของมันได้ก็ยิงสุ่มไปตามเสียงที่ได้ยินจนลั่นป่าแต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะวิถีกระสุนพุ่งออกไปแบบไม่รู้ทิศรู้ทางสุดท้ายเจ้ากาหลงพรานหนุ่มเลือดร้อนก็ปีนลงจากนั่งห้างของตนเองเดินดิ่งไปตามเสียงของพรานก้านจนเจอตัวทั้งสองถึงได้หันปลายกระบอกปืนยิงใส่กันอีกครั้งจนหงายหลังไปด้วยกันทั้งคู่เพราะต่างก็มีความแม่นยำไม่แพ้กันแต่กระสุนกลับทำอะไรทั้งคู่ไม่ได้ถึงได้รู้ตัวว่าต่างก็มีดีไม่แพ้กันด้วย พรานเฒ่าอย่างพรานก้านมีหรือจะยอมให้ไอเด็กหนุ่มเมื่อวานซืนมายามได้ถึงที่ พุ่งกระโจนลงจากนั่งห้างของตนเองก่อนที่ร่างจะถึงพื้น จู่ๆร่างของพรานก้านก็ได้กลายไปเป็นไอ้ลายพาดกรในทันทีเจ้ากาหลงตกใจนิดหน่อยเพราะไม่เคยเจอกับอะไรแบบนี้มาก่อน จึงถูกร่างเสือสมิงพรานก้านพุ่งเข้าตะปบจนหงายหลังผึ่งลงไปกับพื้นพร้อมกับคมเขี้ยวที่ขย่ำเข้าไปที่ลำคอแต่ทว่ามันก็ไม่ได้ระคายผิวของพรานหนุ่ม ตั้งสติได้เจ้ากาหลงกระชกเข้าไปที่ลำตัวของมันสุดแรงด้วยพละกำลังของวัยหนุ่ม แม้จะไม่ได้ทำให้บาดเจ็บแต่มันก็ทำให้จุกเสียดได้เช่นกันก่อนที่ทั้งคู่จะปั้มฟัดกันอย่างเป็นพัลวันไม่มีใครยอมใคร เจ้ากาหลงแม้จะอยู่ในร่างเดิมแต่ก็มีดีด้วยอาคมและอักขระยันต์สายกะเหรี่ยงที่พ่อได้สักเอาไว้ให้ที่แผงหน้าอกทำให้คงกระพันชาตรีมีพละกำลังดั่งช้างสาร ทุกครั้งจะเห็นได้ว่าเวลามีเรื่องมีราวกับใครถึงไม่มีใครจะสู้กับเจ้ากาหลงได้เมื่อมาเจอเข้ากับเสือสมิงก็เหมือนว่าจะพอสูสีสู้กันได้อย่างสบายสบาย แต่โดยความที่ยังหนุ่มแน่นเสือสมิงเฒ่าอย่างพลานก้าน ปั๊มฟัดกันอยู่ได้ไม่นานก็ถูกหมัดเท้าเข่าศอกของเจ้ากาหลงเข้าไปหลายขนานจนถึงกับชักดิ้นชักงอไปด้วยอาการจุกเสียดก่อนจะพยายามกระเสือกกระสนหนีสุดชีวิตเพราะขืนสู้ต่อไปคงจะเสียท่าไปมากกว่านั้น ด้วยความที่แม้จะมีอาคมเสือสมิงอยู่ในตัวแต่พรานก้านก็ไม่เคยใช้ไปในทางที่ผิดหรือว่าผิดกฎข้อห้ามใดๆมาก่อนก็เลยไม่ได้มีความโหดเหี้ยมถึงขนาดว่าใช้ไปฆ่าใครหรือแม้แต่กินของสดๆขาวๆมาก่อนจนตนเองต้องกลายไปเป็นเสือสมิงเต็มตัว ฤทธิ์และพิษสงถึงมีแค่พอป้องกันตัวได้เท่านั้นไม่เช่นนั้นก็ไม่แน่ที่เจ้ากาหลงจะสามารถต่อกรกับแกได้ง่ายๆแต่สุดท้ายแล้วพรานก้านก็ยอมแพ้เพราะหนีไม่ไหวค่อยๆคืนร่างของตนกลับมาเป็นคนตามเดิมนั่งเหนื่อยหอบอยู่ตรงนั้นปากก็ร้องบอกเจ้ากาหลงว่ายอมแล้วมันถึงได้หยุด เพราะเห็นว่าเป็นคนแก่แถมยังไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ทั้งสองถึงได้นั่งพูดคุยกันต่อจนฟ้าสางอย่างถูกคอสุดท้ายก็ได้ชำแหละแบ่งเก้งหนุ่มตัวนั้นไปคนละครึ่งก่อนที่จะแยกย้ายกันไปในที่สุด หลังจากนั้นทั้งสองก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย พลานก้านแกเลิกเข้าป่าล่าสัตว์และไปอยู่ที่บ้านลูกสาวกับเมียถึงได้ไปเจอกันอีกครั้งแต่พลานก้านก็ไม่กล้าไปยุ่งกับเจ้ากาหลงอีกแต่เมื่อทั้งคู่เจอกันก็พูดคุยกันเหมือนปกติเพราะเจ้ากาหลงเองก็เปลี่ยนนิสัยไปมากตั้งแต่ไปเจอกับพลานก้านเมื่อคราวก่อนถึงได้รู้ว่าอาจจะมีคนที่เก่งกล้าอีกมากมายที่ตนเองไม่รู้หากว่าพลานก้านกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไปจริงๆตนเองก็อาจจะไม่ได้รอดกลับมาแบบนี้เช่นกันแถมยังโชคดีที่พลานก้านเองแกแก่เฒ่าชราไปมากแล้วด้วยก็เลยทำให้ทั้งคู่ต่างก็เกรงกันและกันไปในที่สุด